สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้กะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง M Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้เพื่อนๆพี่ๆที่ใช้รถคูโบต้าเนาะครับหรือว่าที่มอง ในส่วนของ รถคูโบต้า L4018 เนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมา บอกปัญหาเนาะครับเนาะสำหรับปัญหา สลักผานหนาเนาะครับเนาะสลักผานหนาผานดัน ข้างหน้านี่ตัวนี้เนาะครับเนาะ มันหลวม หลวมย้อนหยัง ตรงนี้เนาะครับเนาะนี่ตรงนี้มันจะเป็นสลักเนาะครับเนาะตัวนี้บ่มีบูทเด้ครับ รุ่นนี้บ่มีบูท แล้วก็ผมคิดว่า พี่ๆเพื่อนๆที่ใส่ คูโบต้า L4018 อาจจะเจอปัญหานี้อยู่เนาะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วก็ สิได้หูวิธีแก้เนาะครับเนาะเพราะว่าผมก็แก้มาแล้ว หายครับ หายครับบ่โยกเลยเบิ่ง แน่นเปี้ย เนาะเวลาเราขับรถไปเนี่ย ผ่านข้างหน้ามันที่โยก เฮ็ดให้เสียงดังกึกกักกึกกักกึกกักเนาะครับ ผมก็ได้แก้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้ ว่าเฮ็ดจังใดเนาะครับ นี่ปัญหานี่ตัวนี้เลยครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกให้ฟังก่อนว่าผมกะคิดว่ามันน็อตตัวนี้มันน่าจะหลวมเนาะ ผมก็เลยเฮ็ด แอนพี่ๆเห็นบ่นะ มันบ่มีตัวจับเนาะมันเป็นสลัก ผมก็เลยเชื่อม นี่เชื่อมเห็นบ่ครับพี่ๆเห็นเหล็กบ่นะ ผมก็เชื่อมเหล็กเนี่ยตัวนั้น เหล็กให้มันค้ำตัวนี้ผมก็คิดว่าน็อตตัวนี้มันหลวมเนาะ ผมก็ขันเข้าแน่นแล้ว ได้2 มื้อ 3 มื้อ ไปเฮ็ดงานดันดินกะกลับมาก็หลวมคือเก่า ผมว่ามันก็บ่แม่นแล้ว ผมก็เชื่อมทั้งสองฝั่งเลยเบิ่งครับพี่ เห็นบ่ครับ นั่นนะผมเชื่อมสองฝั่งเลยคือเก่าบ่หายครับ <coughs> เนาะ บ่หาย เดี๋ยวสิมาบอกว่า มันเป็นจังไดเนาะนี่ มันเป็นสลักคล้ายๆแบบนี้ครับ เป็นสลักคล้ายๆแบบนี้ เนาะ มันเฮ็ดให้ตัวนี้โยก หลวมแล้วนี่ตัวนี้ ผมตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะมันมีบูทบ่เราต้องเปลี่ยนบูทบ่บ่แม่นครับ ถอดออกมาแล้วมันบ่มีบูท มันจะเป็นเหล็กตัวนี้ก็จะเป็น ร่องของมันนี่ตัวข้างนอกนี่ก็จะเป็นร่องตัวข้างในก็จะเป็นร่องเป็นหูไผ่หูมันเนาะครับเนาะบ่มีบูท มีเหล็กตัวนี้ตัวเดียวนี่เป็นเหล็กสลักนี่ ซุบเข้าไปซุบข้างในออกมาข้างนอกเนาะ สังเกตเบิ่งแล้วตัวนี้ มันสึกเนาะครับเนาะ สึกย้อนหยังเพราะว่าผานหน้านี่ข้างหน้าผานดันไปหน้า มันโยกขึ้นโยกลงเนาะตรงนี้บ่มี L4018 กับบ่มีตัว เขาเอิ่นตัวอาจารบีเนาะ ให้มันล่อลื่นมันก็บ่มีเนาะครับเนาะ มันก็สิใส่ตัวนี้ครับเผาตัวนี้ เป็นตัวเสียบเข้ามาเสียบข้างในออกมาข้างนอกเนาะแล้วก็น็อตขันแบบนี้ เพลาตัวนี้มันก็กินเพลาตัวนี้มันสึกครับ สรุปก็คือเพลาตัวนี้มันน้อย เพลามันน้อยเนาะครับเนาะ ไอ้เหล็กตัวนี้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันก็ โยกขึ้นโยกลงเนาะเวลาเราใส่งานเนาะมันก็เฮ็ดให้ตัวนี้หลวม เวลาขับไปนี่ผ่านข้างหน้าโยกซ้ายโยกขวาดังกึกกักกึกกักเนาะครับเนาะ วิธีแก้เนาะครับ ผมกะแก้แล้วแต่ว่าผมบ่มีรูปให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งกับผมก็สิมาบอกให้ฟังว่าแก้จังใดเนาะก็คือผมเชื่อมครับ ผมใส่ตู้เชื่อมเลย เชื่อมเป็นแนว เชื่อมเพลาครับ เชื่อมทั้งเบิดเลยเนี่ยเพลาตัวเนี่ย ตัวเนี่ยตัวที่ผมใส่เชื่อมเฉพาะเพลาเลยครับแต่ว่าบางน็อตเนี่ยบ่ได้เชื่อมเฉพาะเพลา เชื่อมแล้วก็เกียร์ครับ ใส่หินเจียเจียออกให้มันพอดีกับหูนี่ให้มันฟิต เจียออกแล้วก็เอาค้อนตีเข้าไป ตีเข้า เชื่อมแล้วก็เกียร์เนาะครับเนาะเชื่อมให้เบิดเลย เชื่อมเบิดเพลาเนี่ยยกเว้นเฉพาะหัวน็อตเนาะที่มันมีเกลียวบ่ต้องเชื่อมเนาะพี่ๆใส่ลวดเชื่อมประมาณ 5-6 เซนเนาะที่เชื่อมแล้วก็เกียร์ออกใช้หินเจียลูกหมูเกียร์ออกเนาะให้มันเป็นรูปเพลาคือเก่าเนาะแต่ว่ามันก็เป็นบ่สวยงามคือไปเฮ็ดโรงกลึงเนาะถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีงบ ประมาณกะไปเฮ็ดโรงกลึงก็ได้ครับ ให้โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้อันนี้ผมเฮ็ดเองเนาะ ผมเฮ็ดเองรถใช้งานมาประมาณ2 ปีตัวนี้ คูโบต้า L4018 ใช้งาน2 ปีรวมแล้วครับตัวนี้บ่คือ L50 เนี่ย L50 มันสิ ผมบ่แน่ใจมันสิมีบูทแล้วก็มีสลักล็อกหม่องนี้เนาะสำหรับคนที่เคยใส่เนาะ แม่นบ่ครับแต่ตัวนี้มันบ่มีบูท เป็นสลักอย่างเดียวเนาะก็เชื่อมแล้วก็เกียร์ออกแล้วก็ตีเข้ามาครับ ตีเข้ามาให้มันทะลุให้มันฟิตพอดีเนาะ ให้ อันสลัก มันฟิตพอดีกับหูเนาะ ตอนนี้ก็แน่นแล้วครับ แน่นดี เสียค่าลวดเชื่อมประมาณ5 เซนเนาะแล้วก็หินเกียร์เอง ตอนนี้แน่นดีเดี๋ยวผมจะโยกให้เบิ่ง ว่ามีหลวมครับนี่ โยกกับตัวรถโยกครับนี่ ยกขึ้นยกลงได้ปกติครับใส่งานได้คือเก่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ไฮดรอลิกเนาะยกขึ้นยกลง ตีตอนตีเข้ามามันก็ฝืดๆอยู่ครับ แต่ก็ใส่งานได้ดีบ่มีเสียงดังบ่เกิดปัญหาอหย่างครับ ผมก็ลองใส่แล้วผมก็เลยมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันเนาะครับเนาะว่าผมแก้แบบนี้แล้วมันหายถ้าพี่มีงบประมาณ จักหน่อยก็ให้ลงกึ่งเพิ่นพอกเพลาให้ใหม่เนาะก็ให้มันฟิตพอดีกับหู นี่ แต่อันนี้ผมเฮ็ดเองเนาะครับเนาะผมก็เลยมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆทางข้าผู้ใดเจอปัญหานี้อยู่ อาจจะคิดว่าข้างในมัน มีบูทมันบ่มีครับเนาะตามที่ผมบอกในคลิปครับ ถ้าเกิดผู้ใดเจอปัญหานี้อยู่ก็ ลองแก้เบิ่งครับ ลองแก้เบิ่ง ปล่อยไว้โดนๆบ่ดีครับมันสิเฮ็ดให้ หูโตข้างผาข้านหนาเนาะเฮามันหูใหญ่แล้วมันสิแก้ยากมันก็สิกินเนื้อเหล็กไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เวลาใส่งานมันหลวมมันก็สิ ใส่งานบ่ดีเนาะครับเนาะ ปัญหานี่ก็ผมก็แก้เรียบร้อยแล้วครับ เสียค่าลวดเชื่อมหา6เซน5เซน กะหินเกียร์เกียร์ออกเกียร์เองเนาะครับมันก็เป็นรูปบ่สวยคือจังใส่ อัน เพิ่นล้มกึ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่ว่ามันก็ใส่ได้ครับ มันก็อาจจะมีตาหมงตามดเป็นธรรมดาแต่ก็ใส่ได้ปกติเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ผู้ใดว่าเห็นว่ามี ความรู้เนาะ เป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆแก้ไขปัญหา สลักคานผ่านหน้าผ่านหน้า ผ่านดันใบหน้าเนาะ L4018 หลวมแก้แบบนี้เด้อครับ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ